โอเค ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกลือรีเกลือชาในเกม Reverse หนึ่งเก้าเก้าเก้า เย้ แล้ววันนี้ก็มีเสียงปริศนามาร่วมสุ่มกาชากับเราในช่วงนี้ด้วย เอาเชิญพูดหน่อย
ฮัลโหลสวัสดีครับผมเองครับสุดหล่อฟู้
<laughs> สุดหล่อคนนี้เสียงหล่อมากเลยนะเนี่ยบอกเลย
แน่นอนครับ
และอย่างที่รู้ๆกันเลยเคยเล่าให้สุดหล่อคนนี้ฟังแล้วว่า เออ รอกาชาของพี่โจเนี่ยมาประมาณสัก เอ่อ ตั้งแต่พี่โจออกมาใหม่ๆในเซิร์ฟเวอร์จีนตั้งแต่สี่เดือนที่แล้ว และจนมาถึงตอนนี้ในที่สุดกาชาของพี่โจก็ได้ออกมาเรียบร้อยแล้ว และดองเกลือไว้เรียบร้อยแล้วด้วย
เย้
คิดว่ายังไงสุดหล่อว่าจะสุ่มได้ไหม
ได้แน่นอนครับรู้สึกว่ามีการันตีเอ้ยไม่มีนี่หว่า
แน่นอน ก็ไฟห้าดาว แล้วก็ถ้าดูใน record ก็ time limit
อืม
ยังไม่สุ่ม โอเคมะ มาเริ่มกันเลยว่าจะได้หรือไม่ได้กัน เอาแล้วนะสิบโล
อืมมาเลยครับ
จังๆ หมุน หมุน เอ้ย สีทองอ่ะ
อ้าวออกแล้วปะเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ ยังไม่ได้เพราะสีเนี้ยมันจะเป็นสีส้ม
เฮ้ยเฮ้ย
ต้องสคิป
อ๋ออ๋อ
ไม่ได้ ต้องสีส้ม
โอ้ตัวใหญ่มากเลย
ใช่ อวยมากตอนนี้ มาอีกสิบอัน หนึ่งสอง
เฮ้ย
สาม ทองอีกแล้ว
อุ้ยสีทองเลยแล้วโชคดีนะครับวันนี้เนี่ย
<laughs> ทำไมช่วงนี้ออกทองจังนะ อ่ะสีทองดูดิตัวนี้ตัวอะไร
เอาดีแล้ว
โอ้ สีทอง ไป ต่อ สีทองและหายไปแล้ว เอาละ อีกสิบสามสิบนะโลนี้
ไปต่อ
สามสิบนะโลนี้ยังไม่ออกครับ
สามสิบ
โอ้โห
ทองมาแทน
ทองมาอีกแล้ว กาชานี้จะไปอย่างช้าๆ
มันการันตีทองหรือเปล่า
ไม่นะ การันตีส้มนะ หรือว่าพี่แกอาจจะยังเล่นตัวอยู่ไม่ออกมา
อ้าว
รอมานานแล้ว
ไปครับต่อ
ไป อีกสิบ ไป
หมุนจนแบบเกวียนจะระเบิดแล้ว
ไป ใช่ อันนี้คือเข็มเย็บผ้าของซิน อะไรนะ เจ้าหญิงนิทราปะ ไม่ออกครับ
โอ้ไม่เป็นไร
แม่ไม่ออก โอเค
ไปต่อ
แต่ได้มาหนึ่งแล้ว แต่ตัวนี้มันออกไม้สี่สิบเก้าแล้ว
รอบนี้น่าจะออกแล้ว
อุ้ยม่วงว่ะ ม่วง
เอ้า
ไม่ใช่ เอ้ย จะรอดหรือจะร่วง
ไม่มีทอง
พี่โจทีห้าคงฝันไปแล้วล่ะมั้ง
หมุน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 
ไป ทองสองว่ะคราวนี้
อุ้ยสองทองว่ะ
ใช่ใช่สองทอง
ทองหยิบทองหยอด
<laughs> ไป ยี่สิบเก้าแล้ว เอาให้คุ้มน่ะ งานนี้จะออกไหมโอ้ยเฮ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 ้ย
ออกแล้ว ออกแล้ว
มา
จะหลุดหรือเปล่าเถอะ
ไม่รู้สิ แต่ถ้าหลุดก็ซวย
เฮ้ย
ต้องเป็นเบสเท่านั้น ไม่ใช่เบส
อ้าว
<laughs> พี่โจ โถ
โว้
หลุด rate ไปแล้ว
ย
เป็นหลุด rate ครั้งแรกของในเกมนี้ซะด้วยสิ มา อีกสิบ ว้าย
โอ้
สีม่วงไป
หมดศรัทธา
แสบตาเลยม่วงแสบตาเลย เฮ้ยลุ้นแล้วเนี่ย จะออกไม่ออกเนี่ย เหลืออีกหนึ่งร้อยเมตร จะเอายังไง จะเอายังไง
โอ้โหออกอยู่แล้วแหละ
จะเอายังไง
มีการันตี
เออ ใช่การันตีแต่หลุด rate ไง
รอบต่อไปออกแล้ว
อืม
ใช่
อย่างน้อยๆขอให้ได้ tier หนึ่งหรือ tier สองก็ยังดีกว่า เฮ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ยเอามาเลย
มาแล้วมา มา
มาไวมาก
เฮ้ย ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ ไป เบสต้องเบสแล้ว
แถแดง
ต้องเบสแล้ว เบส เย
You mean this?
้
This whole place is yours?
เย้ดีใจด้วย
เยี่ยม
Boss?
แต่ยังไม่จบหรอก ขอให้ได้สัก tier หนึ่ง
ต่ออีกเหรอ อ๋อโอเคโอเค
อย่างน้อยๆดองมาเพื่อพี่แกคนเดียวทั้งนั้นเลย
เออเออเออ
เอาละต่อ คราวนี้ก็ยาวๆเลยจ้า ม่วงใหม่แล้ว ม่วงใหม่แล้วม่วงมาอีกแล้ว
สคริปสคริป สคริป
เออ ก็คือสุ่มไปประมาณสักเยอะพอสมควรเลยนะ แต่ก็ยังไม่ขึ้น
ใช่
ต้องรออีกหนึ่งชั่วโมง ไปอีกรอบ เสียไปหนึ่งพันแปด อุ้ย สีทองมา
โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น
เฮ้ย ตื่นเต้นโอ้ยสามทองเลยว่ะ
โอ้โหทองหยิบทองหยอด
โอ้โห ทองหยิบทองหยอดใช่เลย ไป เหลือหมื่นสามแล้ว เพื่อพี่โจคนเดียว อุ้ย ทองอีกแล้วว่ะ
โอ้ยทองอีกอะ
ช่วงนี้ ช่วงนี้อะไรกับทองไม่รู้เหมือนกัน
ก็ดีแล้วมันออกทอง
อืม ช่วงนี้อะไรกับทองก็ไม่รู้ เหลือเก้าพันแล้ว
ทองเกมนี้นี่คือม่วงในเกนชินปะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมา
เฮ้ยเอามาแล้ว
มาแล้ว
ไม่หลุดหรอกอันนี้ไม่หลุดเราเชื่อว่าไม่หลุดเว้ย
อืม
จากประสบการณ์การคาดเดาแล้ว
ต้องเบสเท่านั้น เอ้า <laughs> หลุด
<laughs> The fuck
หลุดเบส What the fuck ต้องพี่โจทำไมมีแต่ผู้หญิงอ่ะ
จบ
เดี๋ยวขอเวลาทำใจแป๊บหนึ่ง เหลือเก้าพันแล้ว พี่โจต้องขึ้น tier หนึ่งให้ได้สิ
เก้าพันน่าจะได้อีกหกสิบมั้ง ได้ห้าสิบหกสิบรอบ
อืม อืมไปต่อ
ได้อยู่แหละ
ยังไงอันเนี้ยตู้พี่โจทั้งนั้นแหละ เฮ้ย
อ้าวมาเลย
เฮ้ย
ใช่ปะ
เฮ้ย ใช่ใช่ปะ ใช่ปะ มาแล้ว มา เรามาดูกันว่าจะใช่หรือไม่ใช่
ดีใจด้วย อ้าวมันก็การันตีนี่
เป๊ะ เป๊
You mean this?
ได้แล้วอีกตัว
This whole place is yours?
เออก็หลุดไปแล้วก็การันตีหนึ่งตัว
จริงๆก็สุ่มมาเพื่อพี่แกแหละ มา เหลือแปดพัน คิดว่าควรเก็บไหม
เก็บ
ฮะ
แล้วถ้าโลภก็เอาไปเลยโลภก็จัดไปเลยไม่ได้ว่าอะไร
โลภเลย เอาเลย ยังไงสักก็เพื่อพี่โจแหละเปย์ได้
อืม
<laughs> เปย์ได้ เก็บมาตั้งสี่เดือนนะเนี่ย ขอบอกเลยสี่เดือน
เออสี่เดือน
สี่เดือนแล้วก็มีสุ่มเป็นบางตัวด้วยปะ อีกสิบ เงิน
คลิปสคริป
หลุดเลทไปกี่อันแล้วนะ จำได้ไหม
ก็หลุดไปสองรอบมาแล้ว
ใช่ สองรอบ ไป เหลือสี่พันแล้ว
นี่น่าจะสุ่มได้อีก
ขอโลภหน่อยเถอะ เฮ้ย ไม่ได้อ่ะ
สุ่มได้อีกประมาณเอ่อยี่สิบครั้ง
มันจ่ายไปพันแปด แล้วก็มีเศษอีก เศษมีปะวะ
เออเอาไป เอาเศษไปแลกก่อนไหม
โอ้ยเศษ นี่ไง เศษไปแรกก่อน ได้ประมาณหกอัน เศษอีกหกอันมา ไป มือสั่นแล้ว
น่าจะสุ่มได้อีกยี่สิบครั้งอ่ะเฮ้ย
เอ้ย สีทองไง
ตกใจหมด
ตกใจ ได้สาม มา อีกครั้งสุดท้ายแล้วพี่โจ
เนี่ยรอบสุดท้ายแล้วมั้ง
ครั้งสุดท้ายแล้วนะพี่โจ ขอละ อย่าหยุดเลทเลย
ซีสองมาหรือเปล่า
จีสองมาหรือเปล่า ไม่มาว่ะ
เรียบร้อยอด
หมดแล้ว <laughs> หลุดเลทไปกี่รอบนะ สองปะ โถ
ใช่สองรอบ
ไป เดี๋ยวอาจจะมีเก็บสุ่มคราวหน้าด้วย แต่ต้องรออันเนี้ยรีเวิร์สมาอีกรอบนึง แล้วก็
เก้าวัน
ใช่ อีกเก้าวัน แล้วก็ต่อไปก็จะไปเล่น อีเวนต์อีเวนต์น่าจะมีให้อีก
You have a piece of wilderness here, too.
สิบ ไม่สิ อีกสาม
I can
โอเค
อันมั้ง
hear its breath
เอาละ ก
blowing through the windows.
็ สุ่มก็อย่างนี้แหละ ยาวๆเลยอยู่ไหนนะ ตัวดีตัวแสบของฉันอยู่นี่เอง แล้วก็
Want to catch a ride with me?
เดี๋ยวกี่ทองนะ ส องทองกับอีกหนึ่ง
Usually no kids. Want to catch a ride with me?
มาแล้ว
Usually no kids allowed, but
ไป
ดีใจด้วย
I'll make an exception.
อัพครับ เรียบร้อยหนึ่ง แล้วก็อันนี้เลย รัวๆ
โอเคไม่มีอะไรแล้วเราปิดคลิปเถอะ
insert โอเค เดี๋ยวเราปิดคลิปแล้ว เอาละก็จบกันไปแล้วเนาะจากการสุ่มพี่โจ Reverse หนึ่งเก้าเก้าเก้า ในช่วงเกลือรีเกลือชาวันนี้เนาะ แล้วเพื่อนเสียงหล่อของเราก็จะรีบไปเล่นเกมของเขาแหละ ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคถ้างั้นก็
อยู่ไม่ได้อยู่นานแล้วตัวร้อน
ใช่ ตัวร้อนเลย ร้อนรุ่ม เอาละ งั้นก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า งั้นก็สวัสดีนะจ้า บ๊ายบายทุกค
บ๊ายบายครับ
น สวัสดีจ้า